สวัสดีครับ อยู่กับแบรนด์WIBWUBนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้น้ำยา Tire clean ทำความสะอาดแก้มยางโดยเฉพาะครับ ในขั้นตอนการทำนะครับ เริ่มต้นผมจะใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดยาง แล้วก็ล้อเอาคราบเศษดินเศษสกปรกออก จากนั้นฉีดน้ำยา Tire clean ไปที่แก้มยางได้เลยครับ ฉีดให้ทั่วแก้มยางไปเลยนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคราบสกปรกนะครับจะจับตัวเป็นสีน้ำตาล เนื้อโฟมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วก็สามารถใช้แปรงไทบัตนะครับแปรงให้ทั่วแก้มยางได้เลยครับ หลังจากแปรงจนทั่วแล้วนะครับ สังเกตดูว่าคราบสกปรกที่เกาะตามแก้มยางเนี่ยครับหลุดออกมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มหลุดออกมาเยอะแล้วก็สามารถฉีดน้ำล้างทำความสะอาดต่อได้เลยครับ นอกเหนือจากทำความสะอาดแก้มยางนะครับ น้ำยา Tire clean ตัวนี้สามารถนำมาทำความสะอาดซุ้มล้อ พวกบังโคลนนะครับ แล้วก็ล้อแม็กได้เลยครับ วิธีทำก็คือให้ฉีดน้ำยานะครับไปที่ซุ้มล้อหรือบังโคลนนะครับให้ทั่ว จากนั้นใช้แปรงตัว front wheel brush นะครับที่มีขนยาวแล้วก็นุ่มไม่ทำให้เกิดรอยนะครับ แปรงตามบังโคลนแล้วก็ซุ้มล้อนะครับ แล้วก็เอามาแปรงตามล้อแม็ก ข้อควรระวังในการทำส่วนนี้นะครับ คืออย่าปล่อยให้น้ำยา Tire clean เนี่ยแห้ง ควรฉีดน้ำล้างขั้นตอนแรกก่อนแล้วค่อยฉีดน้ำยานะครับ พอแปรงจนทั่วแล้วให้เราเอาน้ำสะอาดล้างบริเวณซุ้มล้อแล้วก็ล้อแม็กออกครับ แนะนำให้ทำไปทีละล้อแบบนี้นะครับจนครบทั้ง 4 ล้อ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำความสะอาดแก้มยางซุ้มล้อล้อแม็กด้วยน้ำยา Tire clean ให้เหมือนใหม่เหมือนออกมาจากโรงงานเลยนะครับ